หมด 141 บาทเลนาโช่ทำเองครั้งแรกจากของในเซเว่นนะคะทุกคนเดี๋ยวมาลองกินกันว่าอร่อยเปล่า ง่ายเนาะ ไปซื้อของในเซเว่นกัน
ไปหาเลก่อน
นี่เลย เลอันนี้เลยนะต้องเอาแบบว่าแผ่นหยักนะเอารสไหนเดีย เอารสนี้โอเคปวด ไข่กุ้ง ผักด้วยนะนี่ มายองเนสอยู่ไหนอะแบบเป็นซองอะทั้งหมด141 บาทเอสีส้มปูอัดผักมาด้วยไข่กุ้งอันเนี้ยขาดไม่ได้นะของโรยของโรยน้ำสลัดหยิบมัวๆมา เลนะคะติดปูอัดให้เป็นเส้นๆฝอยๆก่อนนะใส่ลงไปเลย ใส่ผักทั้งหมดเลยปะ
หมดเลย
เฮ้ยเต็มมาก น้ำสลัดอี คลุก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 เฮ้ย ทุกคนมาลองกินกันว่ามันจะได้หรือเปล่า ง่ายนะมีปูอัดผักไข่กุ้งน้ำสลัด